สำหรับใบนี้นะคะจะเป็นกระเป๋าสตางค์สั้นนะ เป็นงานช็อปนะคะ ตรงกลางตรงนี้เขาจะเป็นคาดลาย C สีน้ำตาลนะคะ เป็นสี signature ของเขาเลยนะใบนี้ ตัวนี้นะคะเวลาใช้งานนะ เขาจะเปิดด้านหน้ามาแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านในนะเขามีช่องใส่บัตรให้ฝั่งนี้ 1 2 3 ช่องนะคะ แล้วก็ฝั่งตรงนี้อีก 3 ช่อง แล้วก็มีช่องด้านในเล็กๆ อีกฝั่งละช่องนะคะ ส่วนช่องด้านข้างของเขาตรงนี้นะคะ ก็เป็นช่องใส่นะคะแบงค์สามารถใส่แบงค์พันยาวได้นะคะ นี่นุ่นใส่ไว้ให้ดูเลยนะคะ แล้วก็ส่วนที่ด้านหลังของเขานะคะ ก็จะเป็นช่องใส่เศษเหรียญนะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็น2ช่องนะคะตัวช่องตรงกลางของเขาจะเป็นผ้านะ เป็นผ้านะคะ ด้านในตรงนี้เป็นผ้า ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มีแค่นี้เนอะ เดี๋ยวนุ่นวัดขนาดของใบนี้ให้ดูนะคะ ตัวนี้ขนาดเขาจะเป็นใบเล็กๆนะ ความยาวเขานะคะประมาณ 4 นิ้ว เกือบๆ 4 นิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็ความสูงของเขานะ ประมาณ 3 นิ้วครึ่งนะคะ โดยประมาณนะ แล้วก็ความหนาของเขาสักประมาณ 1 นิ้ว ก็ใครสนใจใบนี้นะคะ ลองดูลองชมได้นะ นี่นะคะ